สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้ อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปดู โรคของอินทผลัมนะครับท่านผู้ชม มี ท่านผู้ชม FC คอมเมนต์มา ถามเกี่ยวกับ โรคอินทผลัม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไป ดูกันว่า จะมีโรคอะไรที่อินทผลัมจะเป็นแล้วก็ เป็นจนรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเป็น ปกติ ของอินทผลัมไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันท่านผู้ชมไปเลยครับ อินทผลัมในสวนเนี่ยนะครับ จะปลูกทั้ง ที่เป็นแบบเพาะเมล็ดแล้วก็เป็นแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ที่เป็นแบบเพาะเมล็ดก็จะมีเพาะจากเมล็ดของบาฮีนะครับ เพาะจากเมล็ดของ KL แล้วก็เพาะจากเมล็ดของพันธุ์ เมจูนนะครับ ที่ปลูกเอาไว้ในสวน แล้วก็ที่เป็นแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็คือพันธุ์บาฮีนะครับ แต่ว่า เท่าที่สังเกตเห็น จาก ที่เรา ปลูกมาหลายๆปีนะครับ นั่นก็คือ โรคเชื้อรา ที่มาพร้อมกับอินทผลัมนะครับ ซึ่งเชื้อราชนิดนี้ จะพูดไปแล้วก็เหมือนกับ เป็น โรคประจำ ของอินทผลัมเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะปลูกแบบเพาะเมล็ดหรือว่าจะปลูกแบบ ต้นที่เป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ก็จะมี โรคเชื้อรานี้เกาะอยู่ เหมือนกันหมด ทั้งสองชนิดนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู โรคเชื้อราชนิดนี้นะครับ ที่จะ เกาะตามใบอินทผลัม พามาดูที่ต้น อินทผลัมแบบเพาะเมล็ดนะครับ ต้นนี้เป็นเพาะจาก เมล็ดของพันธุ์บาฮีนะครับ ลักษณะ ของ เชื้อราชนิดนี้ก็คือเป็นจุด นะครับขึ้นมานะครับที่ใบ แล้วก็ จะเป็น ฝุ่นนะครับ ถ้าเราใช้มือ ขยี้ดูจะเป็นฝุ่นสีเหลืองๆท่านผู้ชมนี่ครับ ฝุ่นสีเหลืองๆนะครับ ผมเคยสอบถามอาจารย์บอกว่า ราชนิดนี้เขาเรียกว่าเป็นเชื้อราเป็นราสนิมนะครับ เป็นราสนิม ก็ แรกๆผมก็ได้ ใช้ น้ำมันพาราฟีนฉีดนะครับ พูดถึงถ้าเราฉีดพ่นทางใบเนี่ยเจ้าราสนิมเนี่ย ก็หายนะครับแต่ไม่หายขาดเขาก็กลับมาอีกเหมือนเดิม นะครับ ก็จะหายอยู่ประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะครับราเนี่ยจะโดนชะล้างออก นะครับ โดนชะล้างออกเราจะ ลองใช้ พวก เชื้อบาซิลลัสผสมพาราฟินฉีดนะครับ ก็หายไปแต่ว่าไม่หายทั้งหมดก็กลับมาอีกเหมือนเดิมท่านผู้ชมก็เท่ากับว่าเราต้องฉีด ทุกสัปดาห์ซึ่งการจะฉีดทุกสัปดาห์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ทำได้ยากยิ่งถ้าหากว่า อินทผลัมต้นโตขึ้นกว่านี้ การฉีดก็ยากลำบากเพราะนั้นผมก็เลย หยุดฉีดนะครับ ก็ปล่อยให้เป็นไปแบบนั้น แต่ว่าจะหันมาบำรุงที่ ลำต้นแทนก็คือให้อาหารทางราก ให้เขามีความ แข็งแรง เสริมภูมิคุ้มกัน ให้กับต้นอินทผลัมนะครับ ก็คือธาตุอาหารกลุ่มแคลเซียมแมกนีเซียม พวก ซิลิก้าอะไรต่างๆที่เป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการเนี่ยนะครับ เราพยายามให้ธาตุอาหาร ให้ครบ ที่เราพยายามหาได้เนี่ยนะครับ ไม่ให้ตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไป นะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นตามคลิปนะครับการปรับโครงสร้างดินการปรับค่า pH นั้นสำคัญ ถ้าค่า pH เป็นกรดจัด กรดรุนแรงเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าต้นพืชก็จะ ป่วยง่ายเหมือนกับคนเราที่ร่างกายไม่แข็งแรงนะครับ ภูมิต้านทานก็จะน้อยก็พยายาม ให้ธาตุอาหาร แก่พืช ให้ครบถ้วนมากที่สุด เพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็อาจจะใช้เวลาก็ให้ไปเรื่อยๆ นะครับทุกปีทุกปี ไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้นะครับเพราะว่า โรค ของ เชื้อราราสนิมเนี่ยนะครับ ที่ท่านอาจารย์ให้ข้อมูลมาก็คือ โรคนี้จะมาตามอากาศนะครับ โรคก็จะมาทางดินหนึ่งแล้วก็ทางอากาศหนึ่งนะครับแต่ราสนิมเนี่ยจะมาทางอากาศนั่นก็เท่ากับว่าการติดต่อของโรคนั้นติดต่อได้ง่ายขยายเชื้อได้ง่ายนะครับแต่ก็ เป็นอันตรายกับพืชหรือเปล่า เท่าที่ผมเห็นก็คือ ความเสียหายที่เกิดจากราสนิมเนี่ยจะมองแทบไม่เห็นนะครับ จะเห็นที่ ชัดเจนก็คือด้วงนั่นสำคัญนะครับสำหรับ อินทผลัมด้วงนี้ กินจนต้นอินทผลัมตายเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งอันนี้ก็เป็น ต้นที่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ พันธุ์บาฮีท่านผู้ชม ก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับต้นที่เป็นเนื้อเยื่อบาฮีก็มีพวกราสนิมขึ้นนะครับราสนิมขึ้น นะครับตามใบเหมือนกัน แต่ส่วนมากแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเพาะเมล็ดหรือว่าแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับ ราสนิมจะขึ้นก็คือใบที่เริ่มแก่นะครับจะเริ่มมีราสนิมเกาะ นะครับ แต่ใบที่แตกขึ้นมาใหม่หรือว่า ช่วงยอดเนี่ยจะไม่มีนะครับจะมีช่วงที่ใบเริ่มแก่ จนถึงใบแห้งก็จะมีราสนิม กินนะครับ เกาะตามใบ ถ้าช่วง หน้าแล้งเนี่ยจะเป็นเยอะท่านผู้ชม ราสนิมจะเป็นเยอะ แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยจะเป็นน้อยหน่อยเพราะว่า ฝนเนี่ยได้ชะล้างออกไปบ้างส่วนหนึ่งนะครับที่เกาะตามใบเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าสวนไหนที่ ทำสปริงเกอร์ฉีด เราจะล้างใบไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับราสนิม ต้นนี้ก็เป็นต้น เพาะเมล็ดพันธุ์ เมฟจูนท่านผู้ชม นี่ครับอันนี้ก็มีเหมือนกันครับ พันธุ์เมฟจูนก็มี ราสนิมเกาะเหมือนกันต้นนี้ก็ มีนะครับลักษณะใบก็จะแห้งแล้วนะครับ ข้างบนก็ไม่มีราขึ้นนะครับจะมีเฉพาะ ใบล่างๆใบที่เริ่มแก่ท่านผู้ชม นี่คือให้เห็นความแตกต่าง มันก็จะกระจายถึงกันทั้งหมดท่านผู้ชม นี่ก็เป็นต้นที่เป็น เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ก็มี แต่ว่าเท่าที่ดูก็คือต้นที่เป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับ ราสนิมเนี่ย จะไม่เยอะเท่ากับที่เป็นเพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ดจะเยอะกว่าหน่อย เดี๋ยวไปดูพันธุ์ KL นะครับ ที่เพาะจากเมล็ดพันธุ์ KL ว่า ราสนิมจะขึ้น มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็มีทุกต้นนะครับสำหรับราสนิม อันนี้จะเป็นต้นที่ เพาะจากเมล็ดของ KL นะครับ อันนี้ก็ มีครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็จะน้อยกว่าที่เป็นเพาะเมล็ดพันธุ์ บาฮีนะครับ ก็มีเหมือนกัน นี่ครับขึ้นตามใบ เป็นจุด ใบที่เริ่มแก่ก็จะมีราสนิมเกาะ นะครับ นี่ครับ แต่ว่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมสำหรับ KL เนี่ย จะมีไม่ค่อยเยอะแต่ก็มีนะครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นปลูกเป็น แบบเพาะเมล็ด พันธุ์ KL ทั้งหมดประมาณ4ต้นนะครับแถวรอบข้าง ก็ให้เห็นความแตกต่างของ อินทผลัมแบบเพาะเมล็ด กับแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ นี่เป็น เพาะเมล็ดพันธุ์บาฮี นะครับ ก็มีราสนิมเกาะ แต่ว่า จะเยอะกว่า ที่เป็นของพันธุ์ KL เนี่ยจะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นต้นที่เพาะจากเมล็ดบาฮีเนี่ยรู้สึกว่าราสนิมจะเยอะ กว่า จากสายตานะครับ เพราะนั้น โรคราสนิมในอินทผลัมเนี่ย ดูแล้วก็เหมือนเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่า ท่านที่ปลูกอินทผลัมก็ไม่ต้องพะวงนะครับ เท่าที่ผมดู และประสบการณ์ที่ปลูกเนี่ย ราสนิมไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับอินทผลัมมากนักนะครับ เรายังดูแลได้นะครับผม โรคราสนิมในอินทผลัมเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ก็ดูจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับสวนอินทผลัมนะครับ แต่ว่าความเสียหายที่เกิดจากราสนิมเนี่ย ก็ยังไม่มากนะครับผมก็จะมีบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่มาก ไม่เหมือนกับพวกด้วงแรดหรือว่าด้วงงวงนะครับพวกนี้นี่ กัดอินทผลัมทำให้เกิดความเสียหายทำให้ ผลผลิตของเราเนี่ยน้อยลงได้เลยนะครับสำหรับ ตัวด้วงนะครับ เพราะนั้นการที่จะรักษาโรคราสนิมเนี่ยนะครับผมว่าวิธีที่ยั่งยืนที่สุดก็คือ การให้น้ำให้ปุ๋ยนี่แหละครับก็คือ สำคัญคือค่า pH ดินก็คือการให้ธาตุอาหารที่ครบถ้วนแล้วก็การปรับค่า pH ดินนั่นก็ถือว่าสำคัญนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ พืชเนี่ยมีความอ่อนแอต่อโรคมีภูมิต้านทานโรคนะครับ ค่า pH ดินเนี่ย จะต้อง ดีด้วยนะครับนั่นก็หมายถึงว่า ค่าความเป็นกรดเนี่ยไม่รุนแรงนะครับหรือว่าดินไม่เป็นกรดจัดเนี่ยก็ถือว่าพืชเนี่ย ก็อยู่ได้นะครับผมเพราะนั้นอยู่ที่การดูแลต้นอินทผลัม มากกว่าในความคิดของผมเนี่ยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับท่านผู้ชมคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องครับ สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ